สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เรามาพบกับช่องตุลา family นะคะ มาดูสามสาวเล็มหญ้าช่วงเย็นๆนะคะ ก่อนพาสามสาวเข้าบ้านนะคะ ก็จะออกพามาเล็ม
ถอยอย่าเลยถอย
เล็มหญ้าก่อนเข้าบ้านนะคะ
อย่าไปถือไว้
ว่าเสียง เหมือนมีเสียง
ม้วนมาหลบนะเขาเก่งว้าเออเออ
ไปฟังตุลาคุยนะคะ โว้ย กำลังเสียฟังตุลาคุยเมวันดีตดใส่
ว้า
เนี่ยไปดู
เอาพ่อเลยลูกพ่อเลย
จะไปฟังตุลาคุยนะคะ มาเจอแม่วันดีปล่อยร่มใส่ก่อน
ว้า ว้ายจับต้นไม้กาติดอย่างนั้นเด็กนะ
<laughs>
เอาดีเลย
ว่าแม่นสิบอกเขาเก็บหญ้าให้กินตีตุลา
จริงไม่จริงเอายังเลยแล้วคนจริงเนาะ
ดูมาดูตุลาน้อยนะคะ
เออเออ
คุยกับพ่อควาน
เออก็มันเนาะอันนี้มา
นี่ละ
อันนี้มาอันนี้มาแอดแอดแอด
แม่เสียงเป็น มาฟังเสียงตุลาหน่อยกัน
อย่าง จริง
พาแม่วันดีพี่มีนานะคะ
เออจริง
แล้วก็ตุลาออกมาเล็มหญ้าช่วงเย็นๆก่อนพาสามสาวเดินทางกลับเข้าบ้านนะคะ
อย่างเลย เออ เออตั้งก่อน เอาอีก เฮ้ย
เออ ถอนหญ้าให้กินแน่สิว่าที่เนาะ
มาต้องถอนนักคนจริงไงเออ อืม
อยากคุยแล้วค่ะ เริ่มอยากรู้เรื่องอยากคุยกับเขาแล้วนะคะ
เอ้ย เอ๊ะเสียงอย่างนั้นหรอเอ้ย เออ
อืม ถอนหญ้าให้กินแน่นั่งสิว่าแล้วเนาะ
อ้าวมดแดงตัว ถอนยังเขียวเลย เอาหมดตัวนึงอยู่
ดูนะคะ คุยตลอดเลย อ่อนพอควัน
อย่างกระดูก เออ
จะว่าเว้าอีหยังก็บ่รู้เรื่อง แต่เว้าอยู่ <laughs> คุยตลอดนะคะ แต่คุยไม่รู้เรื่อง
หมดเลยนะคุยหมดเลยนั่น คุยหมดดิ
มีหน้าคือกวนเขาแท้
เอาเอาไปไหนอยู่นะ
คอยเลยล่ะคอยเร็ว
ถอยถอยดิถอย รู้เถอะ
นี่พาน้องๆมาเล็มหญ้าก่อนเดินทางเข้าบ้านนะคะ พามาเดินออกกำลังกายช่วงเย็นๆด้วยนะคะ
โอ้จุ่มหมุมกินหยากันเนาะจุ่มหมุมเนาะ ผมก็จริง
ย่างตามกลเลย <laughs> อยากคุยน้ำคุยกับนางแน่นางอยากคุยน้ำ
อ๋อเดี๋ยวเฮ้ยจุ่มหมุม
เบิ่งเพิ่นอยากเล่นกับพ่อควานนะคะอ่อนพ่อควานตัวน้อยๆนี่
ก็ดัก เอออย่าไปเกี่ยวมีหน้าโอ้ยอย่าเฮ็ด ยังดู เขาหลุดว่าแข็ง อะไร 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 อะไรเกิดหรือ เขาว่าลูกอ่ะวันนี้ถอยดูนเฮ้ยเฮ้ย เขาอันนี้ไหม โอ้ย
เนี่ยคุยตลอดเลยนะคะ ผู้สาวขาเหียน
เฮ้ยหน่อย
ก็คงจะบอกให้พ่อควานถอนหญ้าให้กินนะคะ แม่กับพี่เล็มหญ้าตุลาเล็มไม่เป็นนะคะ
อืมเลยคิดว่าอย่างไรเลยคิดว่า
ถอนให้แน่สิว่าติเนาะเทียงดังแอ๊กแอ๊กแอ๊ก
เลยคิดว่าท่ากันพร้อมเฮ้ยเป็นนี่ มา คือนั่นมีนะเฮ้ยอย่างนั้นนะ เฮ้ย ตอนนั้นเป็นแถวไว้ดิ น้ำเบา น้ำเบาน้อมเป็นตัดเป็นหัวเป็นเดือดดิ
ภาษาเข้าไปกินมันยำพอก
เออเอาตาใจกล้วยนี่คือกันไม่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 พูดที่กันตรง
วันดีคือหุ่นตัวน้อยๆก็แอ๊ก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 อยู่ข้างหลังพุ่น
ต้องพูดอย่างนี้ เอาหอบเอาเลยละ
อย่าพาลูกแล่นหลายวันดี
เอออุ้ยผู้ใดนี่คือบุ้งตัวคือบุ้ง คือบุ้งอ่ะไม่ยากไปว่าดีใช่เยอะ เอาดีทำงาน
ดูขาเหียนของเราเล็มหญ้าไม่เป็นนะคะ ก็ที่ว่าถอนให้แน่
ดูเนื้อ
น้ำเด้อนั่นน้ำเด้อลงไปหยัง โลมเด้อนั่น
ว่านั่งข้างหลังที่ เออลุกขึ้นสิเราจะยังถอยมาถอยมาลุกขึ้นมาเลยลงไป
ได้
ไปทำไมเมียเด็กตามสเปค
แม่วันดีก็ไป โมหูเล่มเลยไปทัวร์เลยแม่วันดีจะสิไปทางไหนนะคะ จะเดินไปไหนไม่รู้มิแต่จะไปทางเดียว
ไปน้ำเขาสิลูก มันลุ่มนี่นะมันลุ่มไปนี่ เลี้ยงผาแต่เลี้ยงผาเนี่ยของค่อย
วันดีสิไปใส่นั่นเอาเอา
ถอยมาดีไปไปถอยมาดีไปมา
มิแต่สิไปอย่างเดียว
ดูเด้อถอย ถอยดีถอยมา ไปไป
ลูกก็อยากจะเล็มหญ้าอยู่เด้แต่แม่วันดีไม่ยอมอยู่
พูด
จักสิไปใส่บลูคือกัน
พูดหากินอย่างมากินเจียวเลยเอาเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
นี่พี่มีนายังเล็มหญ้าอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะคะ
มาพี่ ว้าคือ อ้าวผู้ใดมาอยากเต็มรถเลยว่ะ นั่นเขาบอกเอาเนาะเอาเนาะ เอาเนาะ
ดูแม่ดึงคอไปแล้วตัวหน่อยๆ แม่วันดีดึงคอลากไปเลยจุฬาหน่อย ขอเสียงหน่อย
เดี๋ยวอย่างนั้นเพื่อนว่ามากินน้ำก็พี่ให้
บ่อยากไป <laughs> แม่ดึงบ่อยากไปที่นั่งลงอย่างเดียว
เอ๊ะ นี่นี่ละไปกุนเขาไรคือ อยากกินป่ะ
อยากไปหาแต่พี่มีนาแล้วเพิ่น
นี่ไปเรียนนี่มันเลยเอ๊ะพูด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 
ขาดพี่มีนาไม่ได้นะคะ จะไปหาแต่พี่มีนาอย่างเดียวเบิ่ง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 
นี่น่าไปอากินยาแล้ว
เบิ่งคุณพี่มีนาอยู่ฝั่งนู้น
เล่นเย็นอิ่มเลยดิพูดเดี๋ยวโอ้ยบอกนอนอย่างดีเลย
นางก็อยากไปหาพี่มีนานะคะ
นอนลงได้เธอ นอนลงนอนลงเฉยๆนอนลง ไอ้ไม่ได้ดอกครับผม
นางลงอยู่นั่นวะมันสิได้นั่ง
ลงไปเลยพากันเลย
ตุลาหน่อยสินั่งลงนำ จักนางสิไปใส่กับบลูคือกัน <laughs> อยากไปหาพี่มีนานะคะ
เข้าไปแล้ว
จะวนไปให้ได้ แต่ว่าโดนล่ามคอไว้นะคะ
ว่า นี่นะ
ที่ดึงเข้าไปอย่างเดียว
นี่นะเฮ้ย
ขาเหียนเขาเล็มหญ้าก็เล็มหญ้านี่เขาตี
เออถอยมาไม่ยังก็มาเสียเยอะถอยมามาแล้วมา เอ๊ะ ไม่ยังหรอกพี่
ออกประออกกำลังกายนะคะ เล็มหญ้าข้างทางก่อนกลับบ้านนะคะ
อ้าว มาบุญนะ มันอยากกินยา
ไอตัวน้อยๆเล็มไม่เป็นก็นี่แหละค่ะ อาศัยนะ
เฮ้ยแต่
<laughs> สิบอกพ่อควัน
มันเป็นยังไงอ่ะ
ถอนหญ้าให้กินแน่ที่ว่าที่เนาะเสียงเอ็กเอ็กเอ็ก
มาแอดหน่อย มาแอดหน่อยมา เอาเอาไปเร็ว
มาหาพ่อมาหาพ่อ
เฮ้ยคุณแอดเนี่ย
หาพ่อเร็วเร็วเร็ว
ไปแกงเป็นยัง ไม่เฮ้ย
ตาเอ๋สิมาอย่างนี้
ปล่อยเน่ไปเนี่ยสิว่าเออ
ปล่อยนี่ก็ไปหาพี่มีนาเลยแหล้ว
เออพูด
โอ้ยวันดินใส่กันเด้อ
เยี่ยมยังดี
ไปมาอย่างมาอย่างอยากมาไกลนะ ดูนางดูนางจะมาหา อู้ตดพร้อมอือ เมื่อคืนก็นอนตดตักหลายรอบ
อย่าอย่าลูก
<laughs> ดิ้นไปดิ้นมาก็ปล่อยลมออกมานะคะ ตุลาน้อย เล่มเบิงเล่มกินเบิงเป็นบ่
กินได้ละหยาอ่อน
พาตุลาน้อยมาหัดเล็มหญ้านะคะ แต่ดูท่าแล้วเหมือนจะไม่เล็ม สีรอดแต่เขาถอนให้กิน เบิ่งมือดูมือน้อยๆของนาง
โอ้มีหน้าอยู่หรอมีหน้าเออ มันจะ ไปกินยาอ่อน ไม่ต้องมาเธออยู่หันละเธอ
จะดิ้นไปหาพ่อควานนะคะ ตัวหน่อยๆ
ถอยมามากี่ห้อง
เล็มหญ้าเล็มหญ้าเห็นแม่เล็มบ่นั่น พาตุลามาหาเล็มหญ้านะคะ หัดเล็มหญ้าวันนี้ แต่ดูท่าแล้วจะไม่เล็มนะคะปุ่นสิไปหาแต่พ่อควานแล้ว
เร็วกัน เฮ้ย ดึงไว้ดึงไว้
เอาเอาถอย ไปเลย
ยาลูกเออ ต่อตัวลูกกันต่อจะขึ้นมันเด้อดูมันไป
<laughs> สิไปหาแต่พ่อควาน
กินยาเพิ่นอยู่เนาะ
เบิ่งดันไปให้ได้ นี่พ่อควานนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่มันอยู่
สิไปหาเขาให้ได้
อ๋อ โอ้ยอะไร มันยังกินเธอหรอ
มีหน้าถอยมาทำไมมันลมด้วยนั่น
มีหน้าถอยมามีหน้า มาถอยมาลามามีหน้าถอยมา
มันลมมันลม
มาลามาไปไปกินยาจุกโยพื้นที่นั่นมามีหน้ามาลูกมา มามา
ขอขนมกินละทั้งนี้ <laughs> มากินขนมน้ำนองเร็วๆ
มามีหน้ามามามา ไปกินยาจุกโยพื้นที่นั่น
เบิ่งกอดข้อขอขนมละ <laughs> ขอขนมกิน
เอาผม เอา ให้พ่อกินเนื้อเป็นยังลูก
เห็นน้องกินขนมมาแล้วพี่มีนาสิมากินขนมน้ำนองแล้ว
ตอบเลย ไปขวาที่ที่ที่ลุกขึ้น
ดูดูดู ดูนางสิมากินขนมกับน้อง
มีหน้าลุกขึ้นนะที่ลุกขึ้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเอามาเออ
โอ้ยสิมาสิมากินขนมน้ำนองแล้ว
จะไปกินยางามเหรอเดี๋ยว เดี๋ยวเอาขนมมากิน เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอคนเดี๋ยวพ่อเจอขนมมาให้
เดี๋ยวน้ำมันไหม
ฮ่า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 
ผุนผุนไปเอาผุนไปไป
ไปละแป๊บแป๊บลมเร็วไป
อุ้ย
หืมมันดีมันยัง
หูหัดอยากกินขนมคือคนเนาะบุญแม่วันดีกะลัดทาง
เอาไปลุงลุงลุง
มาถึงมีหน้าบ่นอกขนมนี่
โอ้ยสูงสูงอ่ะ ฟังไหม เออ อ๋อไงล่ะโอ้
โอ้ตัวน้อยๆกะกอดคออยากกินขนมคือกัน
โอ้ อืม ข้าวหมู
<laughs>
ครับเออ
กิน แย่งกันกินขนมเอาเอาเอา
โอ้ เอาแล้วเฮ้ย อาปากขึ้น
มีหน้าอาปากขึ้นมีหน้า
ปากสูง
สูง
ฮะ อืมเออ เออยังคือ
ตัวน้อยๆก็อาปากคือกัน <laughs>
คือเออ คือจังยังแต่พอกินยังกินนี่ดีมัน
อู้ก็กินยังก็แย่งน้ำเขาจะกินเป็นบ่เป็นมีหน้าอาปากพอจิป้อนแล้วเร็ว
นะไอ้บ่
มีหน้าอาปากอาปาก
บ่เอา
บ่แสบบ่
ถอยเร็วถอยถอยถอย ถอยเลยถอย
ไม่เอาลูกพ่อพ่อเอา เอาละ
เอาไป
แย่งกินขนม
เอาแล้วเพลงนี้เราเพิ่งเต้นเลยว่ะ
<laughs> ดูนะคะสามสาวออกมาเล็มหญ้าก็ห่อขนมมากินด้วยนะคะ
แต่แต่ห้องพันมากบ่ลองดิ
วันนี้
รำคาญเลยเนาะ
เอาเอามาหยังมาหยังถอยถอย
เออ
เบิดหญ้ากินเลยเด้ทั้งนี้บ่มีหมองหญ้าเลยเด้
ต้องลงไปเลยลงไปแล้วก็เรียนอีก
โอ้ยป่วนปั่นกันเหลือเกิน
เอา
ปั่นป่วนกันทั้งบ้าน เบิ่งก้นนาง
เฮ้ย หมูมันกินก็เป็นหนึ่งมาก
<laughs>
เออเป็นไงเนาะ
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ พ่อจ๋าแม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ครอบครัวตุลาด้วยจ้า สวัสดีค่ะ